นับถือหัวใจต๊อดปิติ ประกาศจุดยืนชัดเจน หลังเห็นนโยบายหลักพรรคก้าวไกลสุราก้าวหน้า วันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาพรรคก้าวไกลสามารถชนะการเลือกตั้งในพื้นที่นนทบุรีทั้งจังหวัด มีประชาชนมารอต้อนรับอย่างล้นหลาม โดยต๊อดปิติได้โพสต์รูปพร้อมแคปชั่นว่ามิติใหม่ครับ โดยในโพสต์มีชาวเน็ตเข้ามาสอบถามต๊อดปิติถึงความเกี่ยวข้องกับนโยบายสุราก้าวหน้าของพรรคก้าวไกลว่ามีความคิดเห็นอย่างไร และคิดว่าจะได้รับผลกระทบจากนโยบายนี้หรือไม่ ซึ่งต๊อดปิติก็ได้แสดงจุดยืนไว้ชัดเจนว่าเห็นด้วยกับนโยบายนี้มาตั้งแต่ต้น คำถามแรกชาวเน็ตคนหนึ่งถามว่าอยากรู้ว่าพี่ต๊อดคิดยังไงกับสุราก้าวหน้า มีความกังวลไหมถ้ากฎหมายผ่าน ซึ่งกระทบต่อกลุ่มทุนเหล้าเบียร์ไม่มากก็น้อย ต๊อดปิติตอบว่า ผมเห็นด้วยมาตั้งแต่เริ่มแล้วล่ะครับ และก็เรื่องสุราก้าวหน้าผมว่าเล็กน้อยเทียบกับความคาดหวังจากสิ่งต่างๆที่ควรจะเกิดขึ้นครับ อีกคำถามหนึ่งที่ชาวเน็ตถามว่านโยบายหลักๆของพรรคก้าวไกลคือทลายทุนผูกขาดและสุราก้าวหน้า อยากจะทราบว่าคุณปิติมีหวั่นไหวบ้างไหมคะ ด้วยความเคารพค่ะ ต๊อดตอบว่ามีผลกระทบแน่ครับ แต่การค้าเสรีเรามีคู่แข่งมาตลอด ก็ต้องปรับแผนกันไป และบุญรอดก็มีธุรกิจอื่นๆ นอกจากเบียร์ด้วยครับ เมื่อมีคนถามถึงเรื่องดราฟเบียร์ ต๊อดก็ตอบว่าทำมานานแล้วครับ ผมเปิดอิสระ Academy ดราฟเบียร์มานานแล้ว แล้วก็มีหลายคนที่ทำดราฟเบียร์ที่จบหลักสูตรนี้มา คำถามที่สี่ ค่าแรงขั้นต่ำ สี่ร้อยห้าสิบ บาท ทำงานเกิน สี่สิบ ชั่วโมงเป็น โอ ที กระทบไหมครับ ถ้าให้ขึ้นทันทีทั่วประเทศ ต๊อดบอกว่ามีครับ แต่ในช่วงที่ผ่านมาทั้ง Fixed Cost และ วี ซี ก็ขยับขึ้นมามากอยู่แล้ว การที่ค่าแรงขึ้นหลักๆก็ทำให้ต้นทุนสูงขึ้น ก็ต้องแก้ไขด้วยโครงสร้างราคาและกลไกการตลาดครับ ในประเทศไทยสินค้าเบียร์มีต้นทุนหลักๆกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ บวกๆจากภาษี ขอขอบคุณสยามนิวส์